สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ หัวข้อทางคณิตศาสตร์ที่อาจารย์จะมาพูดให้ฟังวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การบวกจำนวน เต็มนะครับ การบวกจำนวนเต็มนะครับ การบวกจำนวนเต็มมีหลักการง่ายๆ เด็กๆน่าจะเคยท่อง น่าจะเคยถูก ให้คุณครู ถูกคุณครูให้จำอาจารย์พูดสลับกันนะครับ ที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนนะโดยบอกว่าการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับก็บวกบวกก็บวกกันไปต่อเลยนะครับ ก็จะมีหัวข้อสี่หัวข้อย่อยใช่ป่ะอ่าก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกอ้าวเนี่ย นะครับแต่เดี๋ยวมันมีหลักเกณฑ์ให้ท่องถูกไหมแต่ก่อนอื่นเราลองมาดูตัวอย่างกันก่อนว่าทั้งสี่กรณีหมายความว่ายังไงอย่างเช่นกรณีแรกนะครับการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับบวกบวกบวกนะครับบวกบวกบวก อย่างเช่นจำนวนเต็มบวกสี่เห็นไหมเราไม่เขียนเครื่องหมายบวกข้างหน้ามันนะครับก็จะกลายเป็นสี่ บวกสามนะครับใครๆก็ตอบได้ตอบได้ว่าอะไรเอ่ยสี่บวกสาม สี่บวกสาม สี่บวกสามก็ออกมาเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้านะใครตอบไม่ได้นี่โหไม่รู้จะว่าไงนะครับ กรณีที่สองก็จะเป็นจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบอ่าอย่างเช่นจำนวนลบสามบวกจำนวนลบสอง อ่า ดังนั้นจำจำนวนลบกับลบมาเจอกันอย่างเงี้ยเราก็ มันเครื่องหมายเหมือนกันเราจับมันมาบวกกัน หลักการคิดจริงๆคือจับมันมาบวกกันนะอย่างเช่น ลบสามบวกลบสองนี่ก็คือเอาสามบวกสองไปเลยเป็นห้า แล้วค่อยมาดูเครื่องหมายมัน มันก็จะกลายเป็นลบห้านะครับ ลบหกบวก ลบห้านะครับหรือลบห้าบวกลบหกมีค่าเท่ากันนะฮะ ก็จะออกมาเป็นลบสิบเอ็ดนะครับนะ บวก แล้วก็บวกลบ อ่าบวกและบวกลบให้ดูตัวที่เยอะเครื่องหมายจะขึ้นอยู่กับตัวที่เยอะอย่างเช่นตอนนี้ พวกเราเจอหกบวกลบสี่ ตัวที่เยอะโดยไม่ดูเครื่องหมายค่าที่เยอะค่าสมบูรณ์ที่เยอะอ่าเห็นไหมเรื่องค่าสมบูรณ์เมื่อกี้เราเอามาใช้สิค่าสมบูรณ์ที่เยอะที่สุดก็คือค่าหกนะ ซึ่งหกเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับถ้าเครื่องหมายต่างกันโดยหลักการแล้วเราจับมันมาลบกันเอาตัวเยอะตั้งลบด้วยตัว น้อยนะครับดังนั้นหก ลบสี่นะครับ หกลบสี่ก็ออกมาเป็นสอง ส่วนเครื่องหมายนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวที่เยอะกว่าดังนั้นหกเยอะกว่าใช่ไหมดังนั้นหกมีเครื่องหมายเป็นบวกก็จะออกมาเป็นสองครับ เก้ากับลบสามเอาเครื่องหมายออกให้หมดก่อนเก้ากับสามใครเยอะกว่ากันเก้าเยอะกว่าใช่ไหมดังนั้นเอาเก้าเป็นตัวตั้งเก้าเป็นตัวตั้งนะครับเอาเก้าเป็นตัวตั้ง เอาเก้าเป็นตัวตั้งจากนั้นเด็กๆก็ลบออกด้วยสาม เก้าออกสามเป็นหกเด็กๆเขียนเลขหกไว้เลยคำตอบต้องหกแน่นอนทีนี้มาดูว่าตัวที่เยอะเครื่องหมายเขาเป็นบวกหรือเป็นลบปรากฏว่าตัวที่เยอะเครื่องหมายเป็นบวกดังนั้นเก้าบวกลบสามก็จะออกมาเป็นหกนะฮะ เช่นเดียวกันกรณีต่อไปคือกรณีจำนวนเต็มลบเจอกับจำนวนเต็มบวกมันเครื่องหมายต่างกันมีหลักการคิดเหมือนกันถ้าเครื่องหมายต่างกันจะจับมันมาลบกันถ้าเครื่องหมายเหมือนกันจะจับมันมาบวกกันนะ วิธีคิดก็เป็นอย่างนั้นนะครับวิธีคิดจริงๆคือเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมลบเจ็ดบวกห้า ลบเจ็ดบวกห้าเนี่ยตัวที่เยอะที่สุดคือ ถ้าเอาเครื่องหมายออกที่เยอะที่สุดคือเจ็ดแล้วก็เอาเจ็ดตั้ง เจ็ดเอาออกห้าเหลือสองเห็นไหมอาจารย์คิดอย่างนี้ แต่ตัวที่เครื่องหมายตัวที่เยอะมีเครื่องหมายเป็นอะไรครับมีเครื่องหมายเป็นลบเนาะตัวที่เยอะคือเจ็ดมันมีเครื่องหมายเป็นลบก็จะตอบลบสอง นะ กรณีนี้เหมือนกันลบหนึ่งมาเจอกับ หกนะครับ ดังนั้นเอาเครื่องหมายออกให้หมดก็คือหนึ่งเจอกับหก หกเยอะกว่าแน่นอนดังนั้นเอาหกตั้งนะหลักการคิดหกลบหนึ่งก็เหลือห้านะครับอ่าเหลือห้าดังนั้นห้านี้จะเป็นห้าหรือลบห้าให้ดูว่าเครื่องหมายเลขที่เยอะที่สุดมีเครื่องหมายเป็นอะไรนะครับมีเครื่องหมายเป็น มีเครื่องหมายเป็นบวกก็คือหกนะครับก็คือหก ทีนี้เรามาดูว่าจริงๆแล้วถ้าพูดเป็นหลักเป็นหลักเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์นะครับอ่าเป็นหลักเกณฑ์บางคนก็ไม่ต้องจำหลักเกณฑ์เห็นปุ๊บก็ทำได้แล้วง่ายมันไม่ใช่เรื่องยากถูกไหมการบวกลบนะครับ แต่อะถ้าตามหลักเกณฑ์เขาลองดูซิว่า เขาจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับการบวกลบนะครับการบวกลบเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรนะ นะ อืม โอเคนะครับ เขาจะว่าอย่างไรนะครับบวกลบเขาจะว่าอย่างไร ลองดูนะครับ สรุปเป็นหลักเกณฑ์ได้ดังนี้เขาว่างานนะครับเขาบอกว่า เขาว่าอะไรเขาบอกว่าการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมมันเกี่ยวกับค่าสมบูรณ์ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบก็ให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ การบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะการบวกกันระหว่างจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกมันสลับกันมันอันเดียวกันได้หมดนะครับมันสลับกันแล้วมันเป็นจริง ให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าแล้วใส่เครื่องหมายตามตัวที่มากกว่านะครับตามตัวที่มากกว่านะ ทีนี้อาจารย์จะลองคิดแบบใช้หลักเกณฑ์ดูว่าหลักเกณฑ์ที่เขาให้มาเนี่ย มันได้ไหมถ้าเอามาคิดจริงมันได้หรือเปล่านะครับอ่า เรามาลองดูแบบฝึกหัดกันนะครับอ่าข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าเนี่ยนะฮะว่า มันเป็นอย่างไรนะครับอ่า ลองดูกันครับ อืม อ่าโอเคครับผม โอเคเราลองดูอย่างกรณีข้อหนึ่งมันจะมียากแล้วนะครับมาลองคิดแบบละเอียดเนาะลองคิดแบบละเอียดอย่างเช่นกรณีข้อหนึ่งเอาหลักการเข้ามานะ สี่บวกเจ็ดปรากฏว่าเครื่องหมายสองอัน มันเป็นไง เครื่องหมายทั้งสองอันเนี่ยอ่าอันนี้คือทด เครื่องหมายทั้งสองอันเขาเหมือนกันนะครับก็คือจำนวนบวกสี่มาเจอกับจำนวนเจ็ดนะก็เอาค่าสมบูรณ์ของพวกเขาทั้งสอง อ่าค่าสมบูรณ์ของพวกเขาทั้งสองนะค่าสมบูรณ์ของสี่ก็เป็นสี่ค่าสมบูรณ์ของเจ็ดก็เป็นเจ็ดเอาเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ของพวกเขามาบวกกันอ่าเราก็บวกกัน ก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดดังนั้นคำตอบถ้าทั้งสองเป็นเครื่องหมายอะไรก็ตอบเท่าเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันก็ได้สิบ เอ็ดอ่ะอันนี้คือคิดแบบละเอียดตามหลักเกณฑ์เขาแต่ถามว่าปกติเราคิดตามหลักเกณฑ์เขาไหมเราคิดออกตั้งนานแล้วมันง่ายนะฮะอ่า ข้อไหนง่ายๆเราก็ทำต่อได้เลยอย่างเช่นข้อสอง เรามีสิบห้าบวกสิบสามเราไม่ใช้หลักเกณฑ์หรอกเนาะแต่ถ้าจะใช้หลักเกณฑ์ก็ ในใจนะครับทดในใจก็คือเนื่องจากเป็นสิบห้ากับสามมีเครื่องหมายเหมือนกันก็คือเครื่องหมายเป็นบวกนะครับดังนั้นค่าสมบูรณ์ของสิบห้าก็ไปดูค่าสมบูรณ์ของสิบสามออกมาก็เป็นสิบห้า กับสิบสามก็จับมันมาบวกกันนะครับก็จะได้ทั้งหมดเป็นยี่สิบแปดนะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะได้เป็นยี่สิบแปดนะฮะดังนั้น อันนี้คือทำให้ดูแบบละเอียดเพื่อ จะบอกให้ให้เห็นขั้นตอนนะครับ การคิดของเขานะครับ ตามที่เขาเขียนสรุปหลักเกณฑ์ไว้นะครับ มาลองดูข้อสามสิข้อสามก็ตอบได้เลยสิก็ยี่สิบเจ็ด บวกเข้ากับสามสิบเก้าใช่ไหมอ่าดังนั้นค่าสมบูรณ์ของยี่สิบเจ็ดเราก็พิจารณานะครับ ค่าสมบูรณ์ของยี่สิบเจ็ดกับค่าสมบูรณ์ของสามค่ามันง่ายก็คือยี่สิบเจ็ดกับสามเก้าเหมือนเดิมแหละก็จับมันมาบวกกันนะครับนะ อ่าทดนะทดเนี่ยจะมันบวกกันเก้าบวกเจ็ดก็ลดลงมาเป็นสิบหกถูกไหมฮะก็ทดหนึ่งไว้ สองบวกสามเป็นห้าก็เป็นหกสิบหกนะครับตรงนั้นคำตอบก็จะเป็นหกสิบหกถูกไหมครับนะ นี้ลองดูข้อสี่ของเราข้อสี่นะข้อสี่ ลบสองบวกกับลบเจ็ดนะครับเป็นไงครับเครื่องหมายของทั้งสองเป็นลบเหมือนกันดังนั้นคำตอบที่ได้มันจะต้องออกมาเป็นลบแน่นอนแต่จะลบอะไรเดี๋ยวเราหามาเติมเนาะจะลบอะไรเดี๋ยวเราหามาเติม โดยหลักการเขาก็บอกว่ายังไงครับโดยหลักเกณฑ์ของมันก็คือทดนะครับโดยหลักเกณฑ์ก็คือ เอาค่าสมบูรณ์ของพวกเขาเขาก็หมายเหมือนกัน นะ ค่าสมบูรณ์ของลบสองก็กลายเป็นสอง ค่าสมบูรณ์ของลบเจ็ดก็กลายเป็นเจ็ดจับพวกมันมาบวกกันนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่าเท่ากับลบอะไรครับลบเก้า นั่นก็คือ คำตอบที่เราอยากได้ก็จะมีค่าเท่ากับลบ เก้านะครับ ข้อต่อไปข้อห้าครับนะ ก็จะมีลบแปดบวกเข้ากับลบแปด อ่า อาจารย์พูดผิดครับอ่า อ่า อาจารย์พูดผิดอาจารย์พูดผิดนะอาจารย์เคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์นะครับ อาจารย์พูดผิดนะครับอ้าว ก็จะเป็นข้อห้าก็คือ จำนวนลบแปดบวกด้วยจำนวนลบหก นะ ก็ทดเป็นไงเครื่องหมายทั้งสองอันเหมือนกันไหมเหมือนกันเอาค่าสมบูรณ์ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเอาค่าสมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบตามเครื่องหมายนั้นนะครับ ก็ตอบลบแน่นอนดังนั้นค่าสมบูรณ์ของแปดแล้วก็ค่าสมพิจารณาค่าสมบูรณ์ของแปดกับหกก็ออกมาเป็นแปดกับหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นลบ สิบสี่เห็นไหมครับไม่ยากเลยครับไม่ยากเลย นะครับมา ข้อหกนะครับ ข้อหกก็คือลบสิบสี่บวกเข้ากับลบสิบห้า อ่าเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกันคำตอบของมันเป็นลบแน่นอนนะครับแต่เวลาเราคิดเร็วๆก็คือจับสิบสี่เห็นไหมครับค่าสมบูรณ์ของลบสิบสี่กับ ลบสิบห้าค่าสมบูรณ์ของลบสิบสี่ก็คือสิบสี่ บวกค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้าก็คือสิบห้าออกมาเป็นยี่สิบเก้านะครับนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบ ลบยี่สิบเก้านั่นเองครับลบยี่สิบเก้านะครับ เป็นลบยี่สิบเก้านะครับนะ เป็นลบยี่สิบเก้ากัน นะครับ ข้อต่อไป นะครับก็คือข้อ เจ็ดนะครับข้อเจ็ดนะข้อเจ็ด อ่ะโอเคครับ ข้อเจ็ดข้อเจ็ดว่าไงข้อเจ็ด ขอมุฟหัวตัวเองหนีก่อนนะฮะ <laughs> เอามามุมนี้แหละดีแล้วนะครับนะ ข้อเจ็ดข้อเจ็ดเคลียร์ก่อนนะครับข้อเจ็ดโจทย์ว่า ลบสี่สิบเอ็ด บวกลบยี่สิบเก้าเป็นไง ได้ค่าเหมือนกันก็ทดครับก็เครื่องหมายเหมือนกันครับก็ค่าสมบูรณ์ของดูค่าสมบูรณ์ของสิบเอ็ดกับค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบเก้า นะ ค่าสมบูรณ์ของ อ่า ค่าสมบูรณ์ของ ลบสี่สิบเอ็ดก่อนนะเลขสี่สิบเอ็ดอาจารย์อันนี้นะครับก็ออกมาเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ บวกกับค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบเก้าก็ออกมายี่สิบเก้านะครับ ดังนั้นออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นสิบทดหนึ่งใช่ไหมก็ออกมาเป็นเจ็ดสิบนะครับ ดังนั้นคำตอบลบสี่สิบเอ็ดบวกลบยี่สิบเก้า ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบแน่นอนเพราะเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกันแต่เป็นลบเจ็ดสิบนะครับลบเจ็ดสิบ ข้อแปดนะครับข้อแปด ข้อแปดก็จะมีสี่บวกเข้ากับลบเก้านะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ สี่บวกลบเก้าได้เท่าไหร่ก็อ่าเป็นไงเครื่องหมายต่างกันแล้วเรามาดูนะครับเครื่องหมายต่างกัน มาพิจารณาค่าสมบูรณ์ก่อนนะค่าสมบูรณ์ของสี่กับค่าสมบูรณ์ของลบเก้า เป็นไงใครเยอะกว่ากัน ปรากฏว่าตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้เป็นเก้าอ่าตัวนี้เยอะกว่าอ้าวด้านนี้มากกว่า ด้านนี้มากกว่ามีเครื่องหมายเป็นอะไรมีเครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าคำตอบเป็นลบอ่าอาจจะเพิ่งอ่านี่ โทษทีนะครับลบก่อนนะครับลบก่อนลบก่อนลบก่อนอ่า เพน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 จานไหนตัวนี้นะอ่า เป็นลบนะลบเท่าไหร่ทำยังไงก็เอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งลบด้วยตัวที่น้อยกว่าออกมาเป็นห้านะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นลบห้า ให้คิดแบบนี้นะครับ ให้คิดแบบนี้ ลองดูอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนของเด็กๆนะครับ ข้อเก้านะครับข้อเก้าก็คือ แปดมันบวกเข้ากับลบห้านะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แปดบวกลบห้าได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าคิดตามหลักเกณฑ์ที่เขาให้พวกเราคิดแต่ยังเด็กๆตอบตามที่ตัวเองคิดได้เลยก็ได้ไม่ต้องไปรอหลักเกณฑ์เขาหรอกนะครับ ก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของแปดเจอกับค่าสมบูรณ์ของลบห้า อันนี้ออกมาเป็นแปดอันนี้ออกมาเป็นห้าโอ้ตัวนี้มากกว่า ตัวมากกว่าเครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบครับ โอเคตัวมากกว่าเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ดังนั้นเครื่องหมายเป็นบวกคำตอบเป็นบวก คำตอบของเราเป็นบวกแน่นอนเพราะว่าเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ จากนั้นขั้นตอนของเราก็คือเอาตัวมากลบด้วยตัวน้อยออกมาเป็นสาม เลขสามตัวนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ ก็เป็น เป็นบวกนะเป็นบวกตามเครื่องหมายของตัวเลขแปดนะครับ ก็จะออกมาเป็นสามอ่า อ่าอันนี้คิดตั้งหลักเกณฑ์เขาคิดตั้งหลักเกณฑ์เขาอ่าบางคนอาจจะงุนงิด โอ้ยคิดซับซ้อนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าก็การทำให้ดูนะครับเพื่อเราจะได้คิดได้เร็ว อ่าเพื่อเพื่อเราจะนึกไม่ออกบางทีก็ อาจจะจำหลักเกณฑ์นี้ไปใช้นะครับอ้าวดังนั้นตอนนี้อาจารย์เดาได้เลยว่าเครื่องหมายออกมาอ่าคำตอบออกมาเป็นลบนะครับเป็นลบอ่าลบเท่าไหร่ทำไงเอายี่สิบสองตั้งลบด้วยสิบหกก่อนนะครับ อันนี้ออกมาสิบสองเป็นหกนะครับอ่าออกมาเป็นหก ดังนั้นนี่แหละครับผลลัพธ์เป็นอะไรก็ค่อยเอามาเติมตรงนี้เป็นหกก็จะได้คำตอบนะฮะ วิธีการคิดง่ายๆดูว่าอะไรเยอะกว่าคำตอบก็จะเป็นลบแล้วก็เอาตัวเยอะลบด้วยตัวน้อยก็จะเป็นคำตอบนะครับก็จะเป็นคำตอบ อ่าไหนลองคิดเร็วๆอีกครั้งสินะครับ ในข้อสิบเอ็ดนะครับในข้อสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบวกลบสี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ตัวไหนเยอะกว่าสี่สิบสามใช่ไหมสี่สิบสาม สี่สิบสามไม่ดูเครื่องหมายตัวไหนเยอะกว่าก็คือสี่สิบสาม สี่สิบสามมีเครื่องหมายเป็นอะไรเป็นลบแสดงว่าคำตอบเป็นลบข้อนี้นะครับ นั้นเอาตัวเยอะอ้าวพูดผิดแล้วโทษทีพูดผิดแล้วตัวเยอะคืออะไร คือเจ็ดสิบเอ็ดนะคือเจ็ดสิบเอ็ดดังนั้นคำตอบเป็นอะไรแน่นอนเป็นบวกแน่นอนข้อนี้เป็นบวกแน่นอนนะครับคำตอบ คำตอบเป็นบวกดังนั้นด้วยวิธีกระบวนการคิดก็จะเป็นเอาเจ็ดสิบเอ็ดตั้งลบด้วยสี่สิบสาม ยืมมาเป็นสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดนับไป อ่าสิบเอ็ดออกสามอ่ะนับลดลงมาใช่ไหมสิบเอ็ดสิบ เก้าอ่ามันก็จะเป็นเก้าแหละงานนี้เออถูกไหมอ่ะสิบเอ็ดสิบเก้าถูกแล้วนะครับเก้าอ่า อ่าเพราะว่าเก้าบวกสามเป็นสิบเอ็ดถูกไหมล่ะ เฮ้ยเก้าบวกสามเป็นสิบสองนี่นะ เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะฮะนั้นสิบเอ็ดเป็นอะไรเป็นแปดเนาะแปด แปดก็เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับเป็นแปดอาจารย์ตกเลขแล้วเนี่ยลบเลขไม่ถูกนะครับเป็นแปดนะครับ อ่าเจ็ดยืมไปแล้วก็จะเหลืออยู่หกออกสี่เป็นยี่สิบแปดนะครับดังนั้นคำตอบก็จะเป็นยี่สิบแปด นะครับ ข้อสิบสอง ข้อสิบสองก็ลบสี่บวกเจ็ดนะใครเยอะกว่ากันเจ็ดเจ็ดเครื่องหมายเป็นบวกเจ็ดตั้งเจ็ดออกสี่เหลือสามตอบสามนะ เริ่มคิดได้เร็วแล้วเนาะนะ สิบสาม ลบสิบแปดบวกหก ก็เอาสิบแปดลบหกไปเลยสิบแปดลบหกก็ได้สิบสอง เครื่องหมายเครื่องหมายบวกหรือลบเยอะกว่าเครื่องหมายลบเยอะกว่าก็ตอบลบนะฮะคิดเร็วๆนะครับ อันต่อไปสิบสี่ข้อสิบสี่นะครับข้อสิบสี่โทษทีนะครับข้อสิบสี่ อ่าข้อสิบสี่ก็จะเป็นอ่า อ่าลบ ยี่สิบสามบวกสามสิบสี่ สามสิบสี่เยอะกว่าเครื่องหมายเป็นบวกนะครับดังนั้นเอาสามสิบสี่ตั้งลบยี่สิบสามนะก็ออกมาเป็นสิบเอ็ดถูกไหมฮะนะออกมาเป็นสิบเอ็ด นะ อ่าข้อสุดท้ายครับก็คือข้อสิบห้าของเรานะครับ ข้อสิบห้าได้ลบหกสิบ บวกสิบสอง หกลบหกสิบเยอะกว่าเครื่องหมายเป็นลบครับคำตอบนะครับ หารสิบสองออกสิบเป็นแปดนะครับ หนึ่งเอาออกห้า เป็น สี่นะครับก็ได้เป็นลบสี่สิบแปดนะครับอ่า ก็ ก็มีหลักเกณฑ์ให้นะครับเพื่อที่จะช่วยให้พวกเราจำว่าเอ้ยถ้าเราทำไม่ได้จริงๆก็อาจจะลองนึกถึงหลักเกณฑ์ที่เขาพูดในวันนี้ก็ได้นะครับในการที่เราจะบวกลบจำนวนเต็มนะครับแต่อาจารย์คิดว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะบวกลบจำนวนเต็มได้อยู่แล้วเนาะก็ ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรกับพวกเรามากในเรื่องจำนวนเต็มอาจารย์หน้าที่ของอาจารย์ก็คือทบทวนพวกเราให้ให้รู้มากขึ้นนะครับให้รู้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับว่าให้มั่นใจมากกว่าเดิมว่าที่ตัวเองรู้น่ะคือใช่แล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ โอ้ยังไม่มั่นใจแต่พอฟังอาจารย์พูดแล้วอ่ามั่นใจเรียบร้อยแล้วล่ะว่าอ้าวได้อย่างเงี้ยใช่เลยนะที่เรา ที่เราคิดแบบนี้ถูกแล้วนะครับถูกแล้วแน่นอนนะครับก็ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่อยากจะนำเสนอพวกเรานะครับสำหรับเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งก็หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์นะครับจาก สิ่งที่อาจารย์ได้สอนพวกเรานะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ